ตักดินเลย
เพียงแต่เราทำหน้าดู แล้วก็ไป ดูรถถุดดินจากรถตังคุกเหรอ
ใช่แล้ว
ตัวนี้
ตักเต็มไหม
เพียงใต้แต่เค็มแล้ว เห็นไหม
ไม่จะเต็มหรือเรา
เพราะมันมีดินเลาะใน เพราะมันมูเพราะถุดมันไหลใน มันก็เลยถุดได้แต่เต็มแล้วใน
เราเทตรงไหนทีนี้
ไปเทตรงนู่นไตนู่นตรงที่ก่อนที่ไปตรงนั่นในเพียงแต่ไปทำสะพาน
อ๋อ ทำไมยุงกัดหน้าผาก ยุงตอนไหนกัด
โดยของที่มันไหลจ้าแบบนี้ต่อนนี้
ยุงกัดหน้าผากพี่แชมป์ตอนไหน
แบบนี้ใน
โอเคพี่แชมป์ตับเลยจะได้เต็ม
แบบนี้ นี่ในได้แต่เต็มแล้ว เดี๋ยว คือบูธเดียว ตัวนี้มันดกที่ตาถา เพราะตัวนี้
ไปเทได้หรือยังรถเทดำคันนี้
ที่
รถเทดำคันนี้ไปเทได้หรือยัง
มันแข็งแรงใน
ไปเทได้หรือยังพี่แชมป์
ยังไม่ไปที
ยังไม่เต็มใช่ไหม
ใช่
ทำไมรถช้า
ตัวนี้มันหันไปหันมาเลยตัวนี้สิหันไปหันมา
หันไปหันมาไหน
นี่ในรถแมคโครหันไปหันมา
รถโม่ปูน
นี่ในใต้ตัดเต็มเดี๋ยว
ไปเทได้หรือยัง
ยังไม่ไปเทให้มันเต็มตัว ฮะ ดู แล้วก็ไป ที่จุดดินนั้น
ไปเทไหน
ตรงนู้น
ไปเทตรงไหน ตรงไหน
เตรียมจะไปทำสะพานนู่น
อยู่ไหนไปขับรถไป
นี่ในตรงที่น้ำมันไหลดิ นั้นไหน
น้ำไหน
ที่มีน้ำไหลลงมา นี่ในมันเป็นแบบนั้นเลย
ได้หรือยัง
ดูนี่มันเกิดดินดูนี่มันเกิดดิน